สนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร สามสิบสอง เขตเลือกตั้งนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่า ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยใครจะเข้ามายึดพื้นที่หลังจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ถือว่าสูญเสียสนามเลือกตั้งนี้ไปเนื่องจากว่าไม่ได้ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเลยแม้แต่คนเดียวพรรคที่ได้ก็คือพรรคก้าวไกลและก็พรรคเพื่อไทยนะครับแต่วันนี้หลายพรรคพยายามเปิดตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งที่จะลงมาแข่งในสนามเลือกตั้งนี้นะครับแน่นอนว่าจะเป็นสนามเลือกตั้งที่สู้กันเข้มข้นและก็ดูเดือดนะครับระหว่างพรรคเดิมๆนะครับประชาธิปัตย์เพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็อาจจะมีพรรคใหม่ๆเข้ามาบ้างพรรคไทยสร้างไทย หรือว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเหล่านี้นะฮะแต่ผมไปเจอบุคคลบุคคลหนึ่งครับน่าสนใจถึงเรื่องของวิธีคิดนะครับคุณกฤษณ์ สุริยผลนะครับอดีตเนี่ยคือเป็นผู้ช่วยของคุณองอาจคล้ามไพบูลย์ในเขตเลือกตั้งบางกอกน้อยแล้วก็ตลิ่งชันนะฮะเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งโดยตัวเองแล้วก็ไปติดต่อทาบทามคุยกับทางแกนนำของพรรคชาติพัฒนากล้าชาติพัฒนากล้าก็ตกลงปลงใจให้เขาลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนี้และก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องมา สามสี่ เดือนผมอยากจะให้ท่านผู้ชมไปชมไปฟังวิธีคิดแนวทางเจตนารมณ์อุดมการณ์ของคุณกฤษณ์ สุริยผลนะครับซึ่งเป็นจริงๆเขาเป็นคนใต้เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่าอย่างที่ว่าคือโซนนี้เนี่ย คนภาคใต้มาพักมาอาศัยอยู่มาทำหากินอยู่ในโซนนี้เยอะเขาถึงตัดสินใจลง สมัครรับเลือกตั้งในเขตบางกอกน้อยและก็ตลิ่งชันลองไปฟังวิธีคิดเขาดูครับเชิญนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง เป็นตัวแทน พี่น้องประชาชนมาโดยตลอด นะที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากความเดือดร้อน โครงการของรัฐนะเช่นที่ผ่านมา เรื่องถนนพระรามสองที่รถติดนะสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางและก่อให้เกิด ฝุ่นละอองพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะในกรุงเทพมหานคร สอง เรียกร้องเรื่องราคาน้ำมันให้รัฐบาลตรึงราคาน้ำมัน ที่ สามสิบห้า บาทต่อลิตรเราก็ต้องใช้แรงกายแรงใจกำลังในการต่อสู้ที่ให้รัฐบาลนะลงมาดูแลในเรื่องนี้ นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะทำหน้าที่ นะเป็นปากเป็นเสียงทำหน้าที่ผู้แทนสภาเพื่อที่จะออกกฎหมายกฎระเบียบนะปัญหาต่างๆที่ผ่านมาผมจะสู้ เพื่อประชาชนเป็นปากเป็นเสียงเรื่องปากท้อง นะฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะให้โอกาสผมครับผมมา อยู่ในกรุงเทพมหานครและก็เคยทำงานการเมืองนะในพื้นที่ฝั่งธนและก็มีความชำนาญและก็อยากจะให้นะคลองตลิ่งชันคลองบางกอกน้อยที่นักท่องเที่ยวเนี่ย เรือเข้าออกวันละประมาณห้าร้อยลำทีนี้ผมอยากจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำระดับโลกนะเช่นคลองบางกอกน้อยเราก็เห็นนะอู่เรือพระราชพิธีนะตลิ่งชันนะคูคลองนะมันเป็นแหล่งวัฒนธรรมสวนกล้วยไม้นะครับอยากให้มาชมเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเข้ามาในคลองบางกอกน้อยแล้วเนี่ยไปหลับไปนอนที่ไหนโรงแรมหรูห้าดาวผมอยากให้มาจับจ่ายมาซื้อมากินสร้างงานสร้างคนในพื้นที่เขตตลิ่งชันครับผมเดินพบปะพี่น้องประชาชนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นะเข้าไปตามชุมชนตามในตลาดนะตามบ้านเรือนและก็ทำป้ายไวนิลนะทำป้ายสวัสดีปีใหม่นะครับออกควบคู่ไปกับของนโยบายของพรรคครับ
ผมได้ถามคุณกฤษว่าทำไมถึงตัดสินใจลงในนามของพรรคนี้นะครับพรรคชาติพัฒนากล้าซึ่งเป็นพรรคที่ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็ยังไม่มีฐานเสียงในกรุงเทพมหานครนะครับคุณกฤษบอกว่าเขาเป็นคนที่ ขับเคลื่อนต่อสู้ในเขตพื้นที่บางกอกน้อยตลิ่งชันย่านฝั่งธนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องอยู่ สองสาม เรื่อง เช่นเรื่องการต่อสู้เรื่องการเร่งรัดให้มีการก่อสร้าง ถนนพระรามสองให้แล้วเสร็จเพราะว่าการก่อสร้างมันยาวนาน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เขาดึงบอกว่านี่คือสิ่งที่เป็นผลงานที่เขาเคยต่อสู้ในย่านนี้น่าจะเรียกคะแนนเสียงได้ อีกประเด็นก็คือเรื่องของการต่อสู้เรื่อง ราคาน้ำมันที่มันแพงเพราะเขาอยู่ในระบบขนส่งที่เป็นอาชีพ นะครับเขาก็เลยเห็นว่าแนวคิดของคุณ คุณโกนเรื่องการคิดค่าการกลั่นทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมไม่มีสูตรใหม่ๆมานะครับ นี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจว่าเลือกที่จะลงย่านฝั่งธนและเลือกชาติพัฒนากล้าครับ